สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ Nobody X ประกายแสงนาตีนะฮะเราไปดูกันดีกว่าครับต่อจาก วันนั้นนะครับผมว่าแพ้ GinaWoods ไปป้องกันชนะยังไงไปดูฮะ แล้วจัดทีมเหมือนเดิมเลยทีมเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับดวงจริงๆจะให้ดูนะครับจะได้ให้ดูนะครับทุกคนเฮ้ย เหมือนเดิมปะใช่เหมือนเดิมปะ อ๋อหมาเฝ้าบ้านแมน GinaWoods อยู่ข้างบนอ๋ออย่างนี้นี่เองแล้ว GinaWoods ก็เลยเปลี่ยนเอาหมาเฝ้าบ้านแมนมาไว้ข้างล่างนี่คือเหตุผลที่ชนะฮะ เพราะว่าหมาเฝ้าบ้านแมนไม่ได้อยู่แถวเดียวกับเบลสกาดกับราชาทะลึกนั่นเอง วิธีแก้เกมง่ายๆเลยอย่างที่บอกครับไปอยู่แถวคนละแถวชนะแล้วครับ นี่ฮะโดนเปิดก่อนก็จะประมาณนี้ครับโดนเบลสกาดปาดมาตรงนี้ฮะแล้วฟินิกแมนวิวเด่งไปหาใส่แทงท็อปด้วยเพราะฉะนั้นดูดีจัดๆจริงๆฮะตานี้โอ้โหมันคนละเรื่องกับตาที่แพ้เลยเพราะว่าฟินิกแมนตาแรกของพี่บัตอะ ตาที่แพ้อะคือไปคาบฟินิกแมนมันไม่คาบไงไป ulti ใส่ฟินิกแมนแล้วมันไม่คาบแต่เนี้ยได้คาบแทงท็อปมาสเตอร์ซึ่งมันจะไม่มีติดสะท้อนพอมันไม่มีติดสะท้อนก็ยืนสบายครับตรงนี้โอ้โหเนี่ยฮะไม่มีสะท้อนครับ ไม่มีสะท้อนหมาเฝ้าบ้านแมนได้ตบแฟลชประกายแสงก็จริงแต่ว่า แต่ว่าครับเมลสกัดยังได้ไล่ ulti อยู่นะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่แถวเดียวกับราชาทะเลลึกนั่นเองครับที่หมาเฝ้าบ้านแมนได้ตบไป นะครับผมแทงท็อปมาสเตอร์มา smash มาจังหวะนี้แล้วแทงท็อปมาสเตอร์ได้ smash ใส่หมาเฝ้าบ้านแมนเต็มๆด้วย แล้วมีไล่ ulti ครับนี่ฮะนี่คือเหตุผลของการที่ป้องกันชนะครับเพราะว่าโดนเปิดก่อนแล้วมีไล่ ulti จังหวะนี้ฮะโอ้โหถ้าเอาหมาเฝ้าบ้านแมนมายืนตรงก็คือชนะเลยว่าง่ายๆเหอะ โอ้โหตรงนี้ครับเซตหย่อไปสองทีฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆฮะ แล้วมาแล้วมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงใส่แถวกลางไอ้แถวล่างมาตรงนี้แล้วเซตหย่อมาหนึ่งทีโอ้แล้วเม็ด gem เยอะจัดๆฮะเม็ด gem เยอะมากฮะ ไปครับตรงนี้ให้ได้ให้ยาคือให้ยาคือปาดไปตรงนี้ครับยี่สิบหกล้าน damage ฮะแล้วไล่ ulti อีกทีนึงฮะแล้วปาดไปอีกทีนึงครับสามสิบล้าน damage นะเนี่ยได้ไล่ ulti คือ damage มันเยอะนะครับน่าจะจบได้เร็วด้วยน่าจะจบได้เร็วด้วยนะครับผมแล้วเซตหย่อไปหนึ่งทีเซตหย่อไปอีกทีนึงฮะ โอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวดูความแตกต่างระหว่างการที่หมาเฝ้าบ้านแมนตกถูกตัวกับหมาเฝ้าบ้านแมนตก คนละตัวกันนะฮะโอ้โหได้ไล่ ulti มาตรงนี้ฮะได้เซตหย่อฟรีด้วยฮะ แล้วยังไม่มีลูกไฟใช้แล้วใช่ไหมถ้าต่อยธรรมดาครับโอเคครับตรงนี้ครับเซตหย่อไปครับเซตหย่อไปอีกทีหนึ่งฮะ เออไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ไปครับฟินิกแมนพี่หกดีไปหาใส่ฟินิกแมนด้วยเออ ไม่ไม่โดนฆ่าไปอีกไม่โดนฆ่าไปอีกตรงนี้ สนามแรงบิดไปได้ไล่ ulti อีก ได้ปาดไปตรงนี้หกสิบหกล้าน damage ฟินิกแมนแทบร่วงฟินิกแมนร่วงอีกฮะโอ้โหนี่ฮะนี่คือความแตกต่างเลยฮะ ว่าหมาเฝ้าบ้านแมนไม่ปิดผนึกมันเป็นยังไงฮะโอ้โห มาครับตรงนี้ครับเมลสกัดไม่มีลูกไฟใช้ฮะตีธรรมดามาครับเซตหยอบบางทีเซตหยอบบางทีเม็ด gem เหลือเยอะจัดๆจริงๆฮะสำหรับ turn แรกครับเข้าสู่ turn ที่สองครับแทงท็อปมาสเตอร์กลับเข้ามาในสนามแล้วโดนสนามแรงปิดไปม้าเหล็กจู่โจมกาทืบลงไป แถวกลางแล้ว ฟินิกแมนไม่ฆ่าฟินิกแมนเอ้ยไม่ใช่ฟินิกแมนยังไม่ลุกขึ้นมาเพราะจะไม่มีจะไม่มีการไล่ ulti จากฟินิกแมนเพราะฉะนั้นฟินิกแมนพี่บัตก็จะได้ไล่ ulti ซึ่งแทงท็อปมาสเตอร์หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าตรงนี้ได้ไฮยาขือมาก่อนครับปาดมาตรงนี้ครับสิบเอ็ดล้าน damage มีกาสนายใส่ แทงท็อปมาสเตอร์อ้าวฟินิกแมนไม่ไล่ ulti ฮะใช่ป่ะฟินิกแมนไม่ไล่ ulti ละ โอเคเป็นแฟลชประกายแสงครับโจมตีขึ้นแสงใน turn ที่สองนี้เรามีการไล่ ulti จากเปลวสกาดปาดไปตรงนี้สี่สิบห้าล้าน damage ครับโคตรแรงแล้วนี่กาสนายใส่แฟลชประกายแสงโดนเต็มๆแทบไม่ติดหลบหลีกทีฮะโอ้โหแล้วติดกัดก่อนทั้งทีมาตรงนี้ความแตกต่างมันมานะฮะ ความแตกต่างที่มาของจริงฮะตรงนี้ แล้วมาแล้วครับมาเฝ้าบ้านแมนปาดไปที่แฟลชประกายแสงตรงนี้หนึ่งร้อยสิบล้าน damage แต่โทษทีฮะเรายังมีฟินิกแมนอยู่ฟินิกแมนก็ชุบชีวิตแฟลชประกายแสงกลับขึ้นมาในสนามใหม่ แล้ว Smasher ใส่แถวบนไปตรงนี้ปึ้มไป โอ้โหแล้วมีเซตหย่อหนึ่งทีเซตหย่ออีกหนึ่งทีฮะ ระเบิดระเบิดจากพิษกัดก่อนนะรุนแรงจัดๆจริงๆฮะ นี่ฮะมา พอเมลสกัดกับราชาทะเลลึกได้เฉิดฉายมันก็จะเป็นประการราชนีแหละฮะโอ้โหแล้วไฮยาคือไฮยาคือมาอีกฮะปาดไปตรงนี้ฮะ โอ้โหแล้วมีการไล่ตีอีกทีนึงโอ้โหได้ปาดอีกทีนึงฮะสี่สิบห้าล้าน damage ครับไปหวานนี่ฮะแฟลชประกายแสงแล้วนี่กาซานายใส่แทงท็อปมาเตอร์มาเต็มๆครับสามสิบเก้าล้านนะ สะท้อนก็จริงแต่เขาก็ติดกัดก่อนนะเขาก็เม็ด gem เหลือน้อยกว่าครับเม็ด gem แทงท็อปเราเหลือเพียบฮะ ตรงนี้ Smasher ใส่แถวล่างมาตรงนี้ยังรับแรงให้ได้ดีอยู่ฮะเซตหย่อใส่แทงท็อปเซตหย่อใส่ฟินิกแมนฟินิกแมนเลือดแทบไม่ลดเลยนะ ตรงนี้ม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงแถวบนไปตรงนี้ฮะ สวัสดีลูกโต้ด้วยนะครับพัวโดนนะสวัสดีครับ ตรงนี้อีกทีนึงฮะมาสนามแรงปิดไปอีกแล้วโดนไล่ ulti อีกฮะปาดไปหกสิบห้าล้าน damage แฟลชประกายแสงทนไม่ไหวฮะมีกาสนาอีกทีนึงฮะโอ้โหใครจะไปยืนไหวครับตรงนี้ฮะ มีกาสนาอีกแล้วฮะโอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆฮะ ตรงนี้แฟลชประกายแสงกลับคืนมาในสนามแล้วฟินิกแมนลุกขึ้นมาตีธรรมดาใส่ฟินิกแมนเซตหย่อมาหนึ่งทีเซตหย่อมาอีกทีหนึ่ง ตรงนี้สะท้อนขึ้นกันไปแล้วฟินิกแมนวิหกดิ่งเวหาใส่แฟลชประกายแสงฮะแล้วลงไปนอนนะฟินิกแมนตีธรรมดาใส่แฟลชประกายแสงเพราะไม่มีลูกไฟใช้ฮะแล้วเมลสกัดเมลสกัดก็ไม่ได้ปาดนะตรงนี้ เออฟินิกแมนลุกขึ้นมาเพื่อฆ่าแฟลชประกายแสงแล้วสนามแรงบิดไป ไม่ได้ไล่ ulti นะตีธรรมดาใส่ฟินิกแมนด้วยไม่มีลูกไฟใช้นะครับผม โอ้โห มาตรงนี้ครับแฟลชประกายแสงได้เปิดมาครับ GinaWoods ครับก็นานอยู่นะ นานอยู่นะ นานอยู่นะตรงนี้ เซตหยอกมาหนึ่งทีเซตหยอกมาอีกทีนี่เพิ่ง turn ที่สามเท่านั้นฮะมาดูผลกันฮะว่าจะเป็นยังไงต่อฮะ แล้วไฮยาคือไฮยาคือปาดไปตรงนี้สิบห้าล้าน damage พร้อมกับนีกาซานายใส่แฟลชประกายแสงครับติดดบหลีกน้อยเหลือเกินฮะโอ้ดวงดีด้วยฮะแฟลชประกายแสงโจมตีคลื่นแสงมาแล้วระเบิดแฟลชไปยะแฟลชประกายแสงลงไปนอนฮะ เอาแล้วครับตรงนี้ฮะแล้วแทงท็อปมาสเตอร์เหลือเม็ด gem เหลือน้อยเต็มทนนะแฟลชประกายแสงเกิดขึ้นมาใหม่โดนหมาเฝ้าบ้านแมนตกไฟแฟลชประกายแสงอีกแล้วแฟลชประกายแสงบอกเหยื่ออารมณ์ชัดๆร้อยสามล้าน damage ซึ่งก็ชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ด้วยผลของฟินิกแมนแน่นอน ปึ๊บมาเอาไม่ชุบแล้วเหรออ่ะชุบอยู่เนี่ยฮะ ตัว Smasher ไปอีกฮะตรงนี้ครับกระหน่ำ summer sale เลยครับแฟลชประกายแสงของทั้งทั้งคู่เลยฮะ ของทั้งสองฝั่งเลยฮะ แล้วปาดไปตรงนี้ฮะแล้วนีกาซานายใส่แทงท็อปมาสเตอร์อีกแล้วครับแทงท็อปมาสเตอร์บอกกูจะไปยืนไหวได้ยังไงฮะ จะไปยืนไหวได้ยังไงฮะโอ้โหโดนกัดก่อนเนี่ยฮะตรงนี้ฮะแฟลชประกายแสงเกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงแถวล่างมาก็ไม่หวั่นนะแทงท็อปมาสเตอร์ฝั่งพี่บัสยังเลือดอยู่เลยเยอะจัดๆจริงๆฮะ โอ้แล้วสะท้อนตึงๆกับพิกัดก่อนตึงๆโดนไฮยาคือไฮยาคือปาดไปตรงนี้สามสิบสองล้าน damage แล้วก็มีไล่ ulti ฮะโอ้โหช่างเห็นความแตกต่างของจริงฮะอยู่ที่การจัดทีม และดวงล้วนๆโอ้จัดทีมแหละจัดทีมเลยจัดทีมเลยครับโอ้โหแล้วเซตหยอกโคตรแรงโอ้เซตหยอกถูกตัวอีกทีนึงแล้วลงไปนอนแฟลชประกายแสงกลับขึ้นมาใหม่ Smasher ป้ามาตรงนี้ ราชาทะเลลึกไปหวันก็จริงแต่ว่าแต่ว่าแทงท็อปมาสเตอร์ยังเลือดเหลือเยอะอยู่ฮะตรงนี้ครับเกิดขึ้นมาใหม่ครับ โอ้โหไปครับม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงแถวบนไป ได้ไล่ ulti จากเมลสกัดปาดไปสี่สิบหกล้าน damage ลงไปนอนกันหมดแล้วนี่กาสนายใส่อัศวินจักรกลเหลือหมาเฝ้าบ้านแมนตัวเดียวโดดๆซึ่งเลือดเหลือน้อยด้วยเซตหยอไปสองทีติดลมหลีก็จริงแต่ติดพิษกัดก่อนแล้วนี่กาสนายไปอีกทีนึงจบเลยหรือเปล่ายังไม่จบได้อีกทีนึงหรือเปล่าตรงนี้ตีธรรมดาไปติดลบหลีกโดนพิษโดนเซตหยอตายนี่ฮะ สาม turn จบ คนละเรื่องกันเลยฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ